บีหมดเลยบีหมดเลยมันโถมมันโถม เฮ้ยไอ้นี่ไอ้คนเดิมนี่หว่า
แป๊บนึง
ไอ้คาซานุกะเนี่ย มันวางแล้ววางแล้ว
ฝั่งเราอะนะ
เออ เออนี่ไงไอ้ไอ้ไอคอนเนี่ย
สวย
ไอ้ไอคอนเนี่ยไอ้ตามเมื่อกี้ฝั่งเราไง อีกคนนึงอ่ะ
<laughs> เข้าไหนอ่ะ โอ้มันเอาเอแน่ ตัวหนึ่ง
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันจะตรงอะไรขนาดนั้นวะไอ้ปืนเหี้ยเนี่ย อีกมันอยู่กลางนะ เฮ้ย มาตรงพี่อ่ะพี่เล็ก
สวย bomb drop bomb drop
โอ้
โอ้โห
ย
ที่เห็น ที่ มันไหวพริบเร็วเกินนี่
เฮ้ยมาละพี่ เออ ไอ้นี่ไอ้นี่โหดไอ้นี่โหด เออ
โหดก็มาดิครับ <laughs>
เฮ้ยบุกกลางปะนะ
อืมมันเข้าเอแน่
เฮ้ยกลาง
ๆเฮ้ย ทำไมมันเข้างั้นเหรอ
นี่นี่ นี่นี่
ตาย สวยสวย bomb drop bomb drop มาเลยโยกเลย
โยกโยก
ตาย โอ้ยเออ
ไม่ทัน
โอ้โห กลางป่ะวะน่ะหรือไปบีวะน่ะ
แม่งมาเลยวะพี่
เฮ้ย สวย
ตาย
เบอร์ด็อกเบอร์ด็อกหรือว่า
ไอ้เหี้ยเออ
สวย เฮ้ยเอา เออ
สวย
โอ้ สัตว์ ตายเนี่ยกู ไม่ตาย ยังรอดอยู่ แม่งสโมกใส่ละ
ตาย
เฮ้ย โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ย กลางอากาศเลย
สวย
มึงไม่ต้องเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลางกลาง กระโดดเฮ้ยเพื่อนมึง มันอยู่กลางครับพี่ลิฟ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โยกเลย
โหลดมาแล้ว
สวย บอมดรอป
ออกตัวหนึ่งนี่
เออมาแล้วข้างกลาง ใช่ปะ เออ
โอ้โห
สวย
ดูจากท่าแล้วน่าจะไป บีต่อ เล่นง่ายอ่ะ สำหรับมันนะ ใช่ป่าวะเอ้ยเอ้ยไปเอไปเอ ยังไงวะ
โอ้ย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 โห เกือบตาย จ้า สวย
อืมหลายทีแล้วมึงอะ มึงหลายทีแล้ว
สวย สวยสวย
รอกัน เฮ้ยเริ่มไปดรอปเลย
โอ้โห
เริ่มไปดรอป
เข้าเอตัวหนึ่ง ระวังลอยหลัง
อุ้ยโอ้ถึงไม่ทันเนี่ย
ระวังมาหลัง
นี่ไง มันแต่มันจะเดินเลยเดินขึ้น
นั่นแหละ
เออ
สวย ตัวเดียวเอ
ยังเอฟ
เอฟเค
เค
ชาวบ้านไปคอมเมนต์ตอนพี่ลิฟกำลังจะใกล้ถึง
สวย
เจ็บเจ็บ
สวย สวย สวยสวย
แตก
บอมดรอป เยี่ยม
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยอยู่ในเอ
สวย เอาเรื่อง
ดูงั้นก็ได้ดูอย่างนี้มันต้องวางแล้วเอ้ยมามาบีมาบี
เฮ้ย
โอ้ย
ทะลุ ออกแล้วนะตัวหนึ่ง สวย
ไอ้เหี้ยกูโดนแปด อุ้ยโอ้โห ระวังระวังนะเอระวังนะเอเดี๋ยวเอออกมา เอออกเอออกช่องเออะ
หมด สวย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยโหดจังวะ
กลางมาน่ะ
อืมอืม นี่ไงช้าสวย อีกตัวหนึ่ง <laughs> เอดิบมันดักเอาเลยเว้ยเฮ้ยสวย
ผมยิงปืนผมยิงไกลไม่ได้
เราเล่นช้ามันดักอะ สวย เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
สวย
ผมเข้าไปเลย อุ้ยอุ้ย แม่งไม่โดนแฟดกูด้วย
เออ มึงยิงกูจากไหนเนี่ย
เออพี่พี่พี่ อีกฝั่งอีกฝั่ง โอเค เออสะกดให้อยู่
วางเลยรีบ เฮ้ยรีบรีบ
เออ มากลางมา
สวย
เออเกียร์ตัวนั้น
เอ เอฟ เค ใช่ไหม
อืมชนะแล้ว ล้อมล้อม
มามา ไอ้ยา
นี่
ต้องวันเทปด้วยนะ เออ